ยกที่สองฝ่ายแดง อาซีสฝ่ายน้ำเงินโบวี่ เรียบร้อยครับฝ่ายแดงอาซีส เอราวัณเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกยกที่สอง โบวี่ นกขมิ้นมวยไทย เรากรรมการ นะครับ
แข่งขันผู้ชนะแดง
ฝ่าย กรรมการชูมือเรียบร้อย